ไม่รู้เลย โอ้ เอาละ เตรียมชก บ๊ายบาย อีตอง ไม่ต้องบอก เออเหมียวเหมียวเหมียว โอ้ โอเคเธอ โอเค
ร้อนไหมครับ โอเค ไม่ว่าใครร้อนจะไปพักเลย
ขำตัวเองว่ะ อะไรวะเนี่ย
ร้อนหรือยังนะร้อนหรือยังนะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ใครดูแมนสรวงบ้างแล้วยกมือขึ้น
น้อง
สนุกไหม
สนุก
อยากดูอีกไหม
ครับ
ไม่ได้ดูอีกแบบกี่ลูกได้ไหม
เขาเป้าเรา50,000 ล้าน
ไม่450 ล้านบอก
100 ล้านไปเลย
ก็ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าข้างล่างร้อนมากก็พวกเราก็รีบลงมาแต่ก็ไม่คิดว่าจะร้อนขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่นั่งให้กำลังใจเฝ้ารอกันอยู่
โอเคโอเค เอางี้ไหมเพื่อที่แบบเฮ้ยเราจะได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า เดี๋ยวให้แต่ละคนขอบคุณก่อนทุกคนที่มาวันนี้
อ้าวผมเลยเหรอ
ให้บาสก่อน
บายขอบคุณแฟนๆหน่อยที่แบบ ตั้งตารอแมนสรวงมานานจนถึงวันนี้มารอแล้วด้วย
ถามก่อนดีกว่าถามก่อนดีกว่าคนที่ดูแล้วเป็นยังไงบ้างรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย สุดยอดฟังไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ ให้กำลังใจกันมาตลอดตั้งแต่แบบวันแรกที่เราได้รู้จักกันจนมาถึงวันนี้พวกเราทุกคนรวมถึงโป ก็มีผลงานแล้วชื่อแมนสรวงก็พวกเราอยากส่งความสุขความสนุกให้กับทุกคนในทุกๆวันก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาหรืออะไรเงี้ยก็ชวนเพื่อนๆชวนครอบครัวไปดูหนังกันแล้วก็ enjoy พร้อมๆกันแล้วก็ตอนนี้ เดือนแคลเรามีงานเยอะแล้วนะฮะสามารถติดตามได้ทาง YouTube เดี๋ยวจะหาว่างานน้อยจัง ตอนนี้มีงานเยอะแล้วก็ ขอบคุณมากๆที่แบบติดตามมาตลอดแล้วก็ Thank you so much international fans. Thank you so much international fans flying here to Bangkok to see us, for supporting us away. And have you ever seen Manson before? Have you? You have to set your schedule to watch Manson on your own and share to your friends all around the world, okay? Okay? Okay. And thank you so much for coming and sharing happiness to us. Thank you so much.
เดี๋ยวพี่พูดก่อนแล้วให้ไมค์ปิดจบ ดีไหมดีไหม โอเคไหมโอเค ก็จริงๆแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนพอรู้ว่ามากันลำบากมาวันนี้รถติดมากรถติดมากไหม เราเลยต้องวิ่งมากันเลยวันนี้นะครับผมแล้วก็พอเห็นภาพทุกคน support แล้วก็มีความสุขมาก จริงๆพวกเราทุกคนคุยกันว่ามีความสุขมากตั้งแต่เห็นทุกคนที่โรงหนังแล้ว นะครับผมก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอฝากแมนสรวงด้วยอย่าลืมเชิญชวนทุกคนมาดูกันเยอะนะครับ โอเคแล้วเหรอ โอเค ก็ ขอบคุณครับจริงๆต้องบอกว่า ขอบคุณมากๆอีกทีนึงครับกับทุกคนจริงๆกับทุกงาน ที่สำคัญที่สุดเหมือนว่าอยากจะขอบคุณทุกคนที่รอมานานแมนสรวง เราแบบว่า present กันมาพักใหญ่ๆว่าจะมีแมนสรวงทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้แต่วันนี้มันมีแล้ว แล้วทุกคนก็ยังแบบ ทุกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็ยังรอแล้วก็มาดูด้วยกัน ก็มีความสุขมากที่เห็นทุกคนมีความสุขนะครับแต่ที่สำคัญอยากจะเล่าอะไรให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เคยมาเป็นศิลปินฝึกหัดที่แกรมมี่ใช่ไหม ที่มาข้างล่างตรงเนี้ย อาทิตย์ทุกอาทิตย์อะอาทิตย์หนึ่ง2-3 วันนะครับอาจจะมีแฟนๆกลุ่มเล็กๆ5-6 คน10 คนอะไรเงี้ยมาเจอกันตลอด แต่ว่ารอบนี้มันทำให้ตึกแกรมมี่ในความทรงจำที่เปลี่ยนไปตลอดกาล ก็ขอบคุณมากๆที่มาวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ร้อนหน่อยนะ แต่มีความสุขใช่ไหม ครับ happy ครับขอบคุณที่มาดูแมนสรวงครับ Thank you ขอบคุณครับ
Are you guys fine? Are you guys happy? Are you happy? Because you deserve to happy! And thank you so much for coming here, for enjoying our movie แมนสรวง Thank you so much. Thank you, thank you, thank you.
ขอบคุณครับ โอเคครับ เดี๋ยว step ต่อไปเราจะเป็น ถ่ายรูปรวมแต่ละจุดของทุกคน